โอเควันนี้มาผมจะมาเล่นอิจิโกะนะครับโอเค อิจิโกะแล้วก็ตัวซับเป็นตัวอะไรก็ได้ แบบสุ่มมา หาตัวที่มันแบบ ที่แบบไม่ใช่ตัวเก่าที่ผมเล่นแล้วมันเข้าขากันได้ ภาษาอังกฤษ เจอแรงบีซีเลยครับ มาตาแรก เจอโหดๆเลย จัดหมดเลย อิกโซมา
じゃあ俺行ってくるわ。
โอเลติวอ่ะอืม โอเลติวอ่ะ เข้าไปปุ๊บ ปาบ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  ปาบปาบ ปึ๊บเทนโช แล้วก็เทนโชโอเค ปึ๊บโดนด้วย ปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บ ตามติด โอ้โห อ๋อโดนด้วยซับตัวดำได้สกัดได้นิดหน่อยวะ โอ้เวรละกาแตกเลย ไม่น่ากันผิดจังหวะ เอืออิจิโกะไปแล้ว เฮ้ยทำอะไรจะการเบรกกูเลยกูรู้เลย โอ้โห โทคุโร่ เฮ้ยเวรแล้วมันตามได้โอ้ยเค สมกับเป็น เฮ้ยจะจับแม่งเอ้ย เทนโชโอเคเอาตาแรกมาก่อน โอ้ยเหนื่อยวะเจอคนเก่งมันเหนื่อยอย่างเงี้ย ย้ายแม่ง แม่งไม่รู้ด้วย มันคงไม่คิดว่าผมจะย้ายนะ เสร็จกูละอะไรเงี้ย เทนโชจูจิโช นี่โดนดอกที่สองไปดิ คิดแล้วว่ามันหลบดอกเทนโชผมได้ดอกแรก แล้วมันหลบครั้งที่สองไม่พ้น โอ้ โอ้ นี่เสร็จแบบนี้ เฮ้ย จามาด้า ฮึบ โอ้โห อยู่นี่เว้ย ทำไงต่อทำไงต่อ โอ้ย <laughs> เผลอไปกดลั่นทำให้ตายไม่โดนเลย ไม่โดนจริงด้วย โอ้โห ไม่น่า โทคุโร่ทำไงต่อครับ ฮึบหลบแป๊บ โดนเรียบร้อยดีนะมีหนวดดำอยู่ในทีม นี่เป็นไงล่ะจะเล่นขี้โกงกูดิกูรู้ ไม่ทันได้ขี้โกงหรอกบอกเลย เนาะ นอกใครคุณผู้ชมไงเออ เนาะ ให้ตาให้ตาอยากเจอพวกขี้โกงนี่มานานแล้ว มาเลย ฮ่าก็ไม่ได้สแปมมากเท่าไหร่เนี่ยผมอะ ปาบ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 ปุ๊บหลบล็อกปุ๊บปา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 บ หลบแล้วจับโอ้ผมจะจับอยู่ ปึ๊บ มันยังไงเวเดนแล้วเห็นไหม บอกแล้วบอกอยู่ว่าอย่ากัน โดนจะได้ มันเล่นขี้โกงเลยผมอืม แต่ไม่เป็นไรจะชนะให้ดู อืมนี่ไงเจอกูบ้าง ไปกิน เพื่อ โอ้โห เล่นขี้โกงดีนะ จูจิโช นี่แหละ ไปเล่นหนวดดำ เสร็จย้ายไปเลย เย่อ หนวดดำต่อย หนวดดำตัวใหญ่กว่าไอ้นี่อีกเว้ย ไอ้ โอ้เสร็จ กูรู้สิ เสร็จกูละตายซะเถอะ ป้า อืม วิชาอะไรนะผลปีศาจดูดกลืนทุกสิ่งอย่าง ปาบปาบปาบเอานี่ไปกิน เปลี่ยนตัวไปก่อน ไม่ทันนะเนี่ย หลบได้เว้ย ดีนะผมหลบได้ มันจะการเบรกผมไงรู้รู้มันเล่นอย่างนี้ ฮ่า ไม่มีทาง เออโชลิเคน โอ้เสร็จเลยแบบนี้ ชั่วเพื่อ เอื้อปิวดิ เฮ้ยเวละ โอ้ดีนะแม่ดีนะปล่อยกัน โอ้โห กิเลสกิ อ่ะถ้าไม่ตายอีกทีอ่ะปล่อยด้วย อุ้ยแม่งเอ้ย อืม อ๋อ โอ้โหการเบรกเต็ม เผลอกันอีกแล้วครับโดนท่าไม้โดนมันการเบรกเรียบร้อย ไม่เป็นไรหรอก ถึงผมจะแพ้ผมก็ แพ้ยังมีศักดิ์ศรีวะไม่ได้โกงใครนี่หว่า เออ ไอ้นี่มันเล่นโกงไง เล็กหน่อยสักวันมันคงเจอคนแบบเล่นโกงใส่มันคอยดูเชื่อผม ปาบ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  ย้ายมึงไม่ได้บ้าง หลบไม่ได้กันเว้ย ดีไม่ได้กัน วืด อืม ปาบ เอาละแปลงร่างของบังไค เฮ้อเคยเห็นเปล่าบังไคอ่ะฮึด โดดปาบเอ้ยโอเคโอ้เวน เสร็จกูอะแบบนี้เอาไปเลย สวยดีครับเฮ้อ กสกะเทนโช โซซันโยสึ อือ อือ อือโอ้โห จับ ไม่นะเอาไปกินโอจิโช แล้วก็จับแม่งตัดสะบั้น โอ้ ทำอะไรนี่ตายซะ โอ้โกงผมไม่ได้หรอกนะ ไปดีกว่าหาคนใหม่ดีกว่าผมชนะมันสองตาเนี่ย ไม่ค่าพอเออทุยอะไรเงี้ย ผมเจอไว้เนี่ยในในคนคนที่เล่นลง YouTube ไม่รู้ เอาใครวะเนี่ยมึงอีกแล้วเหรอ มาเลย จะตาไหนก็จัดให้ได้ละโยโรอิจิเนี่ยมันเข้ามากเลย มันไม่ได้เข้าตรงคอมโบนะมันเข้าตรงแบบ อะไรนะ มันเป็นผู้ที่ไร้ความสามารถนะสิ่งที่ทำได้ที่สุดก็คือการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยแหละ เออ เสียงโทกุโร่นะ ขอโทษนะแต่ฉันไม่มีท่าสุดเจ๋งแบบนั้นหรอกเว้ยฉันมีแค่เกสึกะเทนโช นะ บังไคอะไรเงี้ยอย่างเดียว ปึ๊บเปลี่ยน เสร็จ อยู่นี่เว้ยปึ๊บปึ๊บย่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โดนอยู่ โอเคโดนด้วย สับ เสียบลงไป ปึ๊บ โอ้แหม่ง โดนอยู่แล้ว หลบปั๊บ <laughs> โดนสกัดด้วยสกิลหนวดดำ พุ่งตามไป ให้มันรู้จักอิจิโกะบ้างเซ่ โอ้เปลี่ยนซาสึเกะมาแล้วเหรอ เคาน์เตอร์แม่ง <laughs> เคาน์เตอร์มันบักหานี่แหละ อือหือตายเป๊ะพอดีเป๊ะ โอเค ดาบคู่นะครับภาคนี้อิจิโกะใช้ดาบคู่ หนีแกจับ โอ้โดนจับเลย อ่าติด ไม่กันผมไม่กันพยายามจะไม่กัน ถ้ากันโดนการเบรกแน่นอน แปลงร่างแป๊บ
よかろう。春光雷神戦
นี่เนี่ยเอาเอาไป แปลงร่างเหรอ นี่เนี่ยโดนเต็ม กะอยู่แล้วไง ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง Evolution
よそ見すんな。
หลบได้ครับ อ้าวไม่โดนมั้งเนี่ย มีคนมีคนตกใจ นี่ อยู่นี่เฟ้ย อยู่นี่ไปเลยครับ
とっておきじゃ。やっとめじゃ。とっておきじゃ。
อืม ชุนโค โอ้ เวรเลยจะหลบ
どこを見とる。
ไม่ได้การเบรกกันดิ ไม่ได้การเบรกกูหรอก
奥した。こっちじゃ。
อยู่ตรงนั้นแหละนี่โดนไปบ้างเป็นไงอะ
受けてみよ。これでしまいじゃ。
โทคุโร่โดนอัดยับเลย เรียบร้อย ขอบคุณนะ <laughs> เออมี มีท่านยูริจิในทีมดีเหลือเกิน เป็นอาจารย์ของอิจิโกะนะตอนช่วงที่อิจิโกะแรกๆไม่มีพลังเลย เอาล่ะเจอใครเนี่ยแรงที่หนึ่งเจอกับกาละนะครับ มา กาอาระผู้อดนอนครับ ขอบตาดำ
じゃあ俺行ってくるわ。
ไม่ใช่หรอกมันเป็น character เขา อะ ต้องขอบตาดำอะไรเงี้ย โอ้โห แล้วผ้าคลุมหนวดดำแม่งบังจอเต็ม มา โอ้ ไอหานี่มันชอบเล่นปล่อยพลัง หลบได้ โอเค เสร็จเดี๋ยวนี้ ป้าบ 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 เล่นแบบเดิมเลย เล่นแบบใหม่บ้าง เอาทำไงต่อครับ วิ่งไปจับ เร็ว โอเค ทัน บังใครแป๊บหนึ่ง ใช้ท่านั้นแหละ เอาละ ปล่อยเลยแล้วกัน น่าจะโดนโกคูนะ หรือไม่ก็กาละ โดนกาละเว้ย เรียกซับไม้ใกล้แบบนี้เสร็จผมอะ โอ้ ตัดสะบั้น นี่เรียบร้อย จงตัดสะบั้นซะ สันเกสึ หลบเหรอ หลบหลบไม่พ้นหรอก เดือโดนด้วย <laughs> สับลงมา ฮึบ แล้วก็ ฮึบ อืม ไม่ทัน หลบ โอเค หลบได้ ก็เปลี่ยนตัวมาครับ โอ้ กำลังจะวิ่งตามไป โดนท่าเลย โอ้ แม่งเอ้ย โดนอีกแล้ว ปล่อยรัวๆเหลือเกิน หลบได้ โอเค หลบออกห่างกันแป๊บนึง แม่งเอ้ย แปลงร่างอีก อุ๊ ไม่ทันได้แปลง <laughs> ไม่ทันได้แปลงอ่ะ อ่ะ หลบเพิ่มมาแปลงร่าง โอ้โห เวรแล้วไง มันเปลี่ยนตัวบ่อย โดนละ อันนี้ เสร็จผม แบบนี้ครับ เรียบร้อยเลยนะ <laughs> ซันเกสึ โอ้โห อะไรมันจะแบบพอดีขนาดนี้ครับ
俺が死んだら背中にあるものみんな壊れちまうんでね。
พอดีเกินอ่ะ โอ้โห เหมาะเหม็ง เหมาะเหม็ง เดี๋ยวแรง สี่ ห้านะคราวนี้ ชื่ออะไรสักอย่าง เค เอ็กซ์ ไอ เอ็น ได้หลายท่ามาก มา แต่ได้เวลาแล้วล่ะ อีฉันน่ะ จะต้องเป็นพระเอก ที่แท้จริง <laughs> มา ดู ดูผ้าคลุมหนวดดำแม่งบังจอหมดเลย ตัวใหญ่เกินภาพ แค่นี้หรอก ปึ๊บ ปึ๊บ ภาพ ไม่โดนฮะ อยู่นี่ อุ้ย โอ้โห โดนสกัดด้วย ไอ้นี่เลย เล่นอะไร โอ้โห โอ้ ไม่น่าหลบกระโดด หลบด้านข้าง ไม่เป็นไร แกพลาดละ ปึ๊บ คนโชว์ เซนโชว์ ปึ๊บ กันนะแม่งกัน ยึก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  จับแม่ง อืม คิดอะไรไม่ออกเหรอ ช้าไปเว้ย เฮ้ยโฉโธ่ หลบปุ๊บ นี่ โอ้โห โอเคดีนะกันได้ ปุ๊บ เฮ้ย จับแม่ง โอเค ปุ๊บ นี่อีก โอ้โห อิจิโกะแม่งเร็วอ่ะ สมแล้วที่เป็นอิจิโกะ โอ้ อื้อหือ เครื่องวิญญาณมันเปลี่ยนตัวครับ มันเปลี่ยนแล้วใช่ไหม ไปเลยหนวดดำ โอ้ เสร็จละ ให้ท่าไม้ตายแล้วกัน ลงมาในความมืดซะ ดูดกลืนทุกสิ่งอย่างอ่ะ ฮ่า บึ้มโหยเกือบตาย ไปเลยครับ ท่านโยรุอิจิ
まだまだ。とっておきじゃ。
โดนว่ะ นิดหน่อย นิดหน่อย ไม่เป็นไร ผมบอกโมโหแล้วแปลงร่างก่อนอะไรเงี้ย ไม่เลย ไม่ต้อง อะไรเงี้ย อะไร นิ่งๆทำไม หลอกกูเด็กกูรู้ วิ่งหนี เฮ้ย ชุบ เฮ้ยจะอันแน่ รู้เลย โอ้ แล้วกูยังโดน <laughs> โดนได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก กาแค่นี้ โอ้ ปุ๊บ นี่ ไปกินเลยแล้วกัน ชั่ว ชุนโคของฉันไงล่ะ เนี่ย แมวเลยทีเดียว
俺が死んだら
แมวข่วนอะไรเงี้ย
背中にあるものみんな壊れちまうんでね。
ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชอบดาบไอ้อิจิโกะตอนปลดปล่อยบังไคภาคนี้เลย ดูดิ ดาบมันสีฟ้า มันเรืองแสงอะ ดาบมันเรืองแสงเป็นแสงเลเซอร์อย่างเงี้ย เลยไม่ค่อยชอบตรงเนี้ย ถ้าเป็นแบบ เจอใครวะเนี่ย แรงซีสามครับ เล่นเป็นเซลล์กับโกคูแล้วก็นารูโตะ เซ ฮึ มาเลย เซล เซลลดราคา ทุย เขาเป็นเซลล์นะครับ เซลล์ขายของเนี่ย ทุย เซลล์ดราก้อนบอลถูกแล้ว เฮ้ย อือหือ ฮึบ โอ้โห กระโดดหลบ ป้าบป้าป้าบ เปลี่ยนโคตรมั่วเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอาไปกิน แล้วก็เทนโช แค่นี้พอ หลบแล้วจับ อืม เชี่ย โอ้ เคาน์เตอร์ ฮ่อ ไม่ทันหรอก ไม่ได้แดกอะอะไรเงี้ย จับอีกทีนึง อืม <laughs> ง่ายไปไหมเนี่ย โอ้ แต่โดนละ ฮึบ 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 แล้วก็ ฮึบ เทนโช แล้วก็เทนโช โอ้โห ง่ายว่ะ เทนโชไม่สองทีเลย สองทีติด ปาบ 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 โอ้ ฮึบ ฮึบ เสร็จ อย่างนี้หลบไม่พ้น แล้วก็ชาร์จลงมา ปาบ แล้วก็ ปาบ ปาบ แล้วก็ โอ้ ง่ายไปเหรอ ใช้เล่นๆสักทีไม่ทำให้ตายนะ ไม่เสียดายหรอก เดี๋ยวก็ได้ใหม่ เฮ้ย มันการเบรกผมว่ะ ไอหานี่แม่งเห็น เล่นเป็นแล้วยังจะเกรียนอีก อืม เสร็จกู ผมใช้เลยแล้วกันนะ ใช้ไปสักอันสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้ใหม่ เฮ้อ ก็แรงอยู่ดีอ่ะ นี่ขนาดได้แปลงร่างยังแรง โอ้ เคาน์เตอร์ได้ เคาน์เตอร์กลับได้ไหม ไม่ได้เหรอ หลบ โอ้ย <laughs> หลบครั้งแรก หลบครั้งที่สองไม่พ้น กันไม่ทัน อ่า เข้ามาสิ โอ้ ได้อีกแล้วก็ใช้อีกทีแล้วกัน บอกแล้วเห็นไหม ถ้าไม่ตามมันได้เรื่อยๆ เพื่อ เรียบร้อย ถ้าเลือดเรายังเต็มหลอดเราใช้ไปเถอะไม่ต้องเสียดาย เพราะถ้าเลือดเราลดเหลือครึ่งหลอดถ้าไม่ตายก็ได้อีก ก็ใช้ได้อีกไง เห็นไหม เล่นเกมนี้มันต้องคิดนะครับ นิดนึงนิดนึง คราวนี้แรงสี่ห้าแล้ว ไอคนเดิมอะคนเมื่อกี้อะแต่ไปเปลี่ยนตัวมามั้ง เอาเปลี่ยนเป็นอิจิโกะมัน
一丁共同戦線と行くか。
สู้ไปด้วยกันไหม
じゃあ俺行ってくるわ。
เจอคนเดิมไม่ตกใจบ้างเหรอ อะไรเงี้ย มาครับ จะเคาน์เตอร์ปะ ไม่เหรอ มันเล่นแบบเดิมเลย มันเล่นสไตล์เดิมเลย โอ้ จะหลบอยู่แล้วไม่หลบไม่ทัน เฮ้ย เอ๊บ อันแน่ โอ้ ไม่เห็นหนีครับ จับ จับได้ด้วย พุ่งเสียบ พุ่งเสียบไม่ทัน หลบได้ หลบ ปาบ ปาบ หลบแบบ perfect ด้วยเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็จูจิโชเข้าไป ง่ายไหม เฮ้ย จุ๊บ พุ่งเข้าไปอีก โอ้โห โชคร้ายแล้วที่มาเจอกับคันน่ะ แพ้ไปตั้งครั้งถึงสองครั้งเลยแหละ บอกเลย ลึบหลบแล้วจับ อืม เขาเล่นกันแบบนี้ต่างหากแล้ว โอ้ โดนละ เอาละ ปุ๊บ การหลอกๆ แปลงร่างแป๊บ ทำไงต่อ การก่อนดีกว่า รู้ อันนี้ก็รู้ เสร็จละ ขอแบบเน้นๆ มา ลงมาเจอท่าไม้ตายอีกทีนึง เพื่อโซสันเนี่ยสิ อ้าว ออกเกมเลยเว้ย โอ้โห คัมอนแมน ออกสู้ยอมแพ้แล้วจะบอก โอ้โห คราวนี้เจอทีมไซย่า อันนี้จะเป็นเด
一丁共同戦線と行くか。
<laughs>
オラたちの力見せてやる。
มิสเตียดือ แสดงพลังของนายให้ฉันเห็นหน่อย ซุงโกคู กันอย่างเดียว <laughs> ปึ๊บ มาบมาบ แล้วก็ตามไป ปึ๊บ โอ้ หลบครับ เปลี่ยนหนวดดำบ้างดีกว่า นี่อัปเปอร์คัตแล้วก็เหยียบ หลบ เวจิต้าไม่ไม่โดนสตันเหรอหลบได้อีกอะ แล้วก็นี่ โอ้โห ความมืดดูดกินดู เหมือนไอ้ท่าของเพนอะ คุณรับเหนียวสวรรค์อะไรเงี้ย คล้ายๆเลยนะ การแป๊บ แล้วผมจะเข้าไปความมืดดูดกลืนมันอีกครั้งหนึ่ง คือโลส นี่ ออกเกมซะสิ <laughs> อะไรเงี้ยเอานิ่งๆละ นี่แน่นิ่งทำไม ไม่ได้ช่วยหรอก บอกเลย อย่าเคาน์เตอร์ไหมไม่คิดจะทำเป็น อืม หนึ่งสองปาบแล้วก็พัวแล้วก็ไปเลย มาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บหนีอีกไหม หนีก็แพ้นะ ฮึบฮึบ ฮึบ เออ ลูกบอลเก่งกิ โอ้ผมโดนด้วย ไม่น่าหลบไปด้านข้าง โดนทำไมแต่ไม่เป็นไรเขาไม่มีทางไปตายใช้ละ สบายผมเลยอ่ะ โอ้ ฮึบเอาไปกิน <laughs> ไม่ทันหรอก อืม ใช้ไปเถอะมีเยอะ นี่โกคู โดนแค่นี้จอได้เหรอ นี่จับอีก ไม่ทันฮะจับอีกดีไหม
さあ行くぞ。
โอ้โดนละนิดนึงไม่เป็นไร
なかなかやるな。その手、その
จับ ปึ๊บ
まだまだ。
จับอีก เรียบร้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมอิจิโกะของผม เพราะผมก็เล่นบ่อยมากทีมของคุโรซากิเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็พอประมาณนี้แหละครับของอิจิโกะ แล้ว มาต่อไปผมก็จะไปเปลี่ยนตัวนะ โอเค แค่นี้